กราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาว Raycity ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอผมเช่นเดิมนะครับ TING NHONG นะครับ เห็นชื่อคลิปไปแล้วใช่ปะล่ะ นะครับ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe 1แชร์ และคนที่ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโหน่งนะครับ วันนี้โหน่งจะมาบิง ใบรถคุณปู่ หารถคุณปู่เช่นเดิม คือคลิปนี้คือจบลูกไก่แล้ว คือผมจะไม่อัดคลิปลูกไก่แล้ว ผมจะไปทำอย่างอื่นแทนแล้วนะครับ ก็ถ้าใคร สงสัยอะไร เมนใต้คลิปนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาตอบคำถามให้นะครับ โอเค เรามาดูกันว่าผมได้กี่อัน ดูดิครับเพื่อนๆ ดู ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ 225 ชิ้นนะครับ 225 ชิ้นนะครับ อันนี้คือผมทำไว้เมื่อวานนะครับ วันอาทิตย์ อันนี้ผมอัดวันจันทร์ ผมทำไว้วันอาทิตย์ อันนี้คือทั้งวันของผม ทั้งวันคือตั้งแต่ 9 โมงเช้า นะครับ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน ผมทำได้แค่นี้ครับ ทำได้แค่ 205 ชิ้นเท่านั้นเองนะครับ 205 ชิ้น ผมไม่รู้ว่าใครทำเยอะกว่านี้นะครับ แต่ เราจะ ไม่พลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับรถคุณปู่ของผม ผมได้ซื้อจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดเตรียมไว้เรียบร้อย เราจะมาดูกันว่าพอไหม นะครับ แต่ก็น่าจะได้ สัก30ใบได้แหละ 30 ชิ้นนะครับ ของนะครับที่เรา ต้องได้นะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นผมบอกทุกคลิปเลย ของลูกเจี๊ยบเนี่ย ผมบอกทุกคลิปเลยว่าการกด page up page down นะครับ มันจะอยู่ตรงเลข 7 เราครับ เลข 7 ของ number นะครับ put up put down ไอ้พวกมี เมนูกลางครับ บนลูกศรนะครับ 6 ตัว ที่มี home มี delete ไอ้พวกเนี้ย นะครับ edit พวกเนี้ยมีนะครับ page up page down จะอยู่ขวาสุด แล้วก็กดขึ้นลงขึ้น page up ลง page down นะครับ page up page down สลับกันอย่างนี้ โอเค ไม่รีรอยทั้งสิ้น แล้วผมก็จะไม่ speed คลิปด้วย ผมจะทำไปอย่างนี้เลย นะครับ พูดเยอะว่ะ ไป ลุย คลิก page up page down คลิก page up page down แล้วก็คลิก page up page down แบบนี้นะครับ โอเคนะ เข้าใจกัน ผมจะไม่ดู ผมจะดูทีเดียวนะครับ โอเค เสียงแป้นพิมพ์กับเสียงเมาส์ถ้าดังก็ขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเสียงผมเปลี่ยนก็ขออภัยด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะครับ อากาศเริ่มเย็นอีกแล้วนะครับ อีกแล้ว ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะเพื่อนๆ อย่าเล่นเกมดึกนะครับ รู้ว่าอยากรวยกันนะครับ อย่าดึกนะครับ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะเพื่อนๆ อ่ะหมดแล้วเหรอ โอเค แล้วจะชนทำไมเล่าโอเค 10% นะครับ 30 มา1ละ ผมต้องการ 30 นะครับ เพราะว่า 30 ขายได้แพงกว่านะครับ 10% ก็อยู่ประมาณ 2-3 แสนนะครับ 2-3 แสน โอ้โห รัวๆเลยว่ะ 2 แล้วครับ 3 นะครับ ใบบิงอาจจะไม่พอนะครับ ไม่มันเลย เอาบิงไว้ก่อนนะครับ ค่อยซื้อทีเดียวโอ้โห ได้กล่องแดง แต่เศร้าใจเลยครับ 10% 30 เฮ้ย ใบรถได้แล้ว เอ้ย ได้2ใบติดเลย เอาแล้วครับ เพื่อนๆ มีลุ้นแล้วครับ เราจะได้รถคุณปู่แล้วครับ ทั้งหมดทำ5ชิ้นนะครับ โอเค ซื้อใบนี้ พอไหม เอาให้เต็มคลังไปเลยครับ เราได้กดใช้ข้างในด้วย ขอให้ได้รถคุณปู่เฮ้อะโอเค คลังเต็มโอ้ย อากาศเปลี่ยนนะครับ ภูมิแพ้นะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายดีๆนะเพื่อนๆ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยก็พอครับ น่าจะคุ้มนะ รอบนี้น่าจะรวยอยู่อะ เฮ้ย อะไรนักหนาวะ โอ้โห 10% มารัวๆเลยเพื่อนๆ โอ้โห เฮ้ย 3 แล้วครับ บัตร 3 แล้วนะ โห เซตนี้ไม่มี 30 เลยครับ เชี่ย เริ่มเจ๊งแล้ว เริ่มเจ๊งแล้วเพื่อนๆ เหมือนสคริปต์เลยนะ ใช่ไหม <laughs> เฮ้ย หมดแล้ว โอ้โห นึกว่าไม่พอ โอเค 10% นะครับ บัตรลด 4 แล้วครับ 10% 10% โอ้โห ผมละเศร้าใจเลยครับ โอเค มา เรามาสยุ โอ้โห แม่งชนที เสียหลักเลยครับ เก็บทรงไม่อยู่เลย นะครับ ที่เราได้มานะครับ <coughs> มีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้จริงๆ คือ 225 ชิ้นนะครับ เราได้ 30 ใบ โอ้ เราได้ 30% เนี่ย มา 4 ใบ เราก็ได้ 10% มาอีก 15 ใบ บวกกล่องชุดแต่งรถอีก 2 กล่อง แล้วก็บัตรรถอีก 4 ใบนะครับ เสร็จปุ๊บ บัตรรถ 4 ใบเนี่ย มันต้องการ 5 ใบนะครับ คืออันนี้ นี่ อันนี้ นี่ quest หลักของเวลคน 30 นะครับ ช่วยเหลือผู้เล่นใหม่เพื่อซื้อรถนะครับ เพื่อซื้อรถคุณปู่นะครับ ต้องการ 5 ใบนะครับ คือใบนี้ 5 ใบครับ บัตรรถคุณปู่เนี่ย 5 ใบ ก็จะรับ quest ได้ และสามารถซื้อรถได้นะครับ คือรถคันนี้นะครับ ผมเข้าไปให้ดู นี่รถคันนี้เข้าไป Auto Shop นะครับ แล้วก็ Exotic ไปที่นี่ครับ รถ คาสิโตอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ทางเขาก็ดงนะครับ ไปรับ NPC กับไอ้นี่นะครับ โอเค คันละ 200,000 นะครับ คันละ 200,000 แต่ค่าใบก็น่าจะรวมๆราวๆแล้ว 10M นะครับ ประมาณนี้ ก็ สำหรับ EP นี้เป็น EP สุดท้ายนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งให้ผมแล้วกัน นะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากโหน่งนะครับ ช่วงนี้ลงเยอะเป็นพิเศษนะครับ มีคอนเทนต์เข้ามาในหัวเพียบเลย ลงคลิปก็ไม่ทัน ตัดก็ยังไม่ทันนะครับ งานก็ต้องทำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงไว้เท่านี้ครับนะครับ ใครมีอะไรสอบถามได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ และทำถ้าคอมเมนต์ไหนดีหรือละเอียดมากเกินไป ผมจะทำคลิปเป็นรายละเอียด เพิ่มมาเลยก็ได้ ผมก็ทำเป็นคอนเทนต์เลยก็ได้นะครับ ก็ สำหรับคืนนี้นะครับ ฝันดีครับทุกคน บ๊ายบาย